สำนักงานกศน.จังหวัดเชียงใหม่ โดยกศน.อำเภอเมืองเชียงใหม่ จัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมาย การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย พร้อมทั้งจัดและส่งเสริมการศึกษาให้กับกลุ่มผู้ด้อยโอกาส เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายเข้าถึงบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึง และครอบคลุมพื้นที่ให้บริการ ในการดำเนินงานตามบริบทของสำนักงานกศน.ได้นำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการในการค้นหาและติดตามเด็กตกหล่นและออกกลางคันกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการสร้างเสริมโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็ก เยาวชน และประชาชนอย่างเต็มศักยภาพ และมีประสิทธิภาพสูงสุด ภายใต้แนวคิด การศึกษาไทยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง จึงมีนโยบายและแนวทางการดำเนินงานนำเด็กตกหล่นและออกกลางคันกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา สำนักงานกศน.จังหวัดเชียงใหม่ โดยกศน.อำเภอเมืองเชียงใหม่ดำเนินการกศน.ปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาสในปีงบประมาณ 2565 โดยกศน.อำเภอเมืองเชียงใหม่ มีข้อมูลผู้พิการที่ไม่ได้รับการศึกษา ได้จากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่จำนวน 39 คน จากสำนักงานกศน.จังหวัดเชียงใหม่ 3 คน รวม 42 คน ครูผู้รับผิดชอบโครงการในระดับอำเภอ และครูกศน.ตำบล ลงพื้นที่สำรวจความต้องการของผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา และนำข้อมูลเข้าสู่ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ CAPER พร้อมปักหมุดทุกบ้าน เพื่อจัดการศึกษาและการเรียนรู้ให้กับผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสอย่างเหมาะสม ตามศักยภาพ จากการดำเนินงานลงพื้นที่สำรวจข้อมูลคนพิการอายุ 18 ปีขึ้นไป กลุ่มเป้าหมายจำนวน 42 คน ไม่พบตัวตน 20 คนเนื่องจาก ย้ายถิ่นที่อยู่ 19 คน เสียชีวิต 1 คน พบตัวตน 22 คน จบการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2 คน ไม่พบความพิการ 1 คน ไม่ได้เข้ารับการศึกษาจำนวน 19 คน สาเหตุที่ผู้พิการไม่ได้เข้าสู่ระบบการศึกษาเนื่องจาก มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย 7 คน พิการซ้ำซ้อน 4 คน บกพร่องทางการพูดและภาษา 1 คน บกพร่องทางการเรียนรู้ 1 คน บกพร่องทางการมองเห็น 1 คน บกพร่องทางการได้ยิน 1 คน บกพร่องทางสติปัญญา 3 คน บกพร่องทางจิตใจหรือพฤติกรรม 1 คน ความต้องการเข้าสู่ระบบการศึกษา เนื่องจากผู้พิการมีอายุระหว่าง 19-84 ปี บางรายสามารถประกอบอาชีพและต้องดูแลครอบครัว บางรายเป็นผู้พิการที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ และมีอายุมาก จึงไม่มีผู้ประสงค์จะเข้ารับการศึกษา ความต้องการช่วยเหลือด้านอื่น ๆ ผู้พิการที่ช่วยเหลือตนเองได้ บางรายประกอบอาชีพขายลอตเตอรี่ บางรายมีหน่วยงานของทางราชการเข้ามาช่วยเหลือ โดยผู้นำชุมชนได้ประสานไปทางผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำนักงาน กศน.จังหวัดเชียงใหม่ โดย กศน.อำเภอเมืองเชียงใหม่ จะส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนกลุ่มเป้าหมายได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง สร้างโอกาสความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย และเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ เพราะเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง